สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่ง อีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องผม ครับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเอา แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับ มาปั่น ปั่นนี้ครับใกล้ๆเฮือนเลยนะครับมาดิ ปั่นหมองปูผักบุ้งครับ ลงผักบุ้งเพราะได้ค่าน้ำมัน ไถนาพี่น้องนะครับ ลงผักบุ้งจักหน่อยเพราะได้ค่าน้ำมันไถนาพี่น้องเลยนะครับช่วงนี้ อันใดก็คือจังบ่เป็นราคานะครับ รถคันนี้ส่วนมากเน้นปั่นครับพี่น้องบ่ค่อยได้ใส่หางไถปานใด <laughs> นะครับเฮ็ดสวนมันบ่ยากครับไถเทื่อเดียวปั่นเรื่อยๆครับ มันก็เลย พี่น้องก็บ่ค่อยเห็นผมได้เฮ็ดคลิปไถปานใดครับ เพราะว่า เฮ็ดสวนเนาะส่วนมากก็มีแต่ปั่นตี ลอตเตอรี่เอาเลยครับ ครับไปเบิ่งกันเลยครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับคลิปนี้ครับอาจสิ มุมมองอาจสิแปลกไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนื่องจากว่า ผมใส่กล้องตัวใหม่ครับ มัน มุมมันมันบ่กว้างซ้ำตัวเก่าครับแต่ว่าคุณภาพมันคมชัดกว่ากันผมก็เลย เอาตัวนี้มาลองถ่ายครับ ปั้นหน้าเจ้าของก็ใจเย็นๆครับผมไปเรื่อยๆ ผมบ่ฟ้าวเด้ไปเรื่อยๆ ปั้นแล้วก็จอดครับ ในบ้านหัวขวน ซื้อรถมาเอามาจอดไว้เถอะเบิ่ง บางคนก็ยากนำดีอีหลีเด้พี่น้อง ก็บ่ว่าเพิ่นดอกครับ ธรรมดา ตั้งแต่เฮายังเว้าพื้นเพิ่นเพิ่นก็สิเว้าพื้นเฮามันเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องผม ผมก็บ่แม่นคนดีปานนั้นเด้ เขามาเห็นเขาก็สิว่า หมอนี่มันหัดปั่นนาใหม่ตัวนี่ ปอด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 ไป ซ้ำเตายางนี่พี่น้องนับดอกยางก็ได้เบิ่งไง จักสิฟ้าวสิฟังไปหยังครับ แล่นไว้ก็ห่างรถเจ้าของคือเก่า ไปซ่าๆไปเรื่อยๆ เนี่ยซื้อมาขั้นละบ่ถือเนาะพี่น้อง ข้าวกับ คอยเฮ็ดคอยทำไปครับใครอยู่ครับพ่อแม่เพิ่นมีไว้ให้เบิดแล้วนะครับ ผมมาอยู่กับนี่แค่ว่า มา เฮ็ดซอยเพิ่นนะครับ ต่างว่าแบ่งเบาภาระเพิ่นนะครับบ่แม่นว่าได้มาเริ่มเฮ็ดนับหนึ่งใหม่นะครับ ถือว่าโชคดีกว่าผู้อื่น ถ้าแม่นผู้อื่นเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็บ่ทันมีครบนะครับบ่มีเครื่องมือทำมาหากินหรือว่าบ่มีพื้นที่ แต่ว่านี่ผมมีแล้วนะครับ พื้นที่เพียงแค่ว่าเอาแห้งเขาว่านะครับเอาแห้งเขาสู่นะครับ ตัวนี้บ่ฮู้ว่าภาพสิสั่นบ่สั่นนะครับพี่น้องเพราะว่า บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะครับ ใส่ โทรศัพท์จับเพียวๆเลยครับเป็นกันสั่นในโต แต่ตามที่ผมเบิ่งในวิดีโอกะ คิดว่าน่าสิบ่สั่นครับ มีความสุขดีครับ สบาย ถือว่าเศรษฐกิจบ้านผมมันกับพ่อพ่อได้ครับแถวนี้นะครับ ซื้อรถออกมาเฮ็ดของเจ้าของกะ บ่ถือว่าลุบนะครับ เพราะว่าเขาก็นิยมกันหลายครับเดี๋ยวนี้ซื้อรถออกมา เพื่อว่าเฮ็ดของเจ้าของ บ่ได้เน้นรับจ้าง ช่วงนี้โควิดก็ระบาดหลายพี่น้องนะครับ ไปไสก็บ่ได้ดอกนะครับ อันตราย ก็เลยอยู่บ้าน เฝ้าหัวเฝ้าสวนไปนี่แหละครับ พี่น้องเห็นผมปั่นนี่เป็นตาอยากหัวเด้ เบิ่งครับ ผมโบผมมาบ่เต็มครับแถวนี้ผมก็เลยบ่หมุนรถผมก็ยกแล้วก็กลับรถเอา เพราะว่ามันสิได้ปั่นอีกรอบใหม่อยู่แถวนี้ก็สร้างหัวมันครับ บ่มีผิดมีถูกเอาแต่สิเฮ็ดไป ครับนะครับคลิปนี้นะครับกลับมาบอกกับพี่กับน้องซื้อครับพี่น้องผมนะครับ ส่งความคิดฮอดคิดถึงหาพี่หาน้องคือเก่านะครับผู้เป็น เอฟ ซี ทางไกลทางไกลก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ ถือว่าผมกับประสบความสำเร็จแล้วครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดช่องมานะครับ พอท่านถึงปีครับพี่น้องนะครับที่ว่าเฮ็ดแบบจริงจังนะครับ ก็ ผ่านกฎผ่านหยังแล้วก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วครับ ก็เป็น จังไดล่ะผมก็เฮ็ดไปซื่อครับพี่น้องเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปซื่อนะครับครับคลิปนี้ก็ ฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับฝากกดติดตามเด้อนะครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆครับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีครับ